สวัสดีครับพบกับรายการ Classic Gamer นะวันนี้เรามาเกม เอ่อ Need for Speed ภาคใหม่ครับ โอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ครับ แล้วก็ ไม่เกรียนกันดีกว่าครับ ตัวอย่างนะครับ เพลงใหม่ๆครับ แล้วตอนซ่อมรถก็ไม่ต้องไปซ่อมมันเสียเวลาครับขับผ่านร้านครับแล้วร้านซ่อม เปลี่ยนสีใหม่ด้วยครับโอ้ ทางนี้ก็มีตำรวจด้วยนะครับในแผนที่ตำรวจจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ ช่วงนักแข่งก็จะ เพื่อนๆนักแข่งก็จะไม่เห็นนะครับ มีที่จับความเร็วด้วยครับ ถ้าขับเร็วเกินแล้วกลับไปเจอหน้าเจอตำรวจนะครับก็จะเข้าใหม่ทันทีครับ เดี๋ยวรถใหม่ครับ อาจจะเปลี่ยนรถก็กดตัว E นะครับอ่าร้านนี้คือคัน ฟอร์ดนะครับโอ้ ซิ่งดีครับ ฟอร์ด จี ที ครับ มีภารกิจให้ทำแต่ละด่านนะครับ เราก็ไปทำกันเลย ภารกิจนี้แหละวะ นะครับแล้วก็จะมีแผนที่ให้เรานะครับแล้วขับตามไปเบอร์ คันนี้นะครับแข่ง นี่โชว์ รถในเกมนี้ก็จะเหมือนจริง มากขึ้นนะครับ เขาจะเน้นเรื่องของ พวกรถนะครับ จะไม่เน้นอะไรมาก ปืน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 นะครับ เปลี่ยนสีครับ ก็ ดีอย่างนี้นะครับเปลี่ยนสีได้ไปพ่น ทางนี้ก็แต่งรถได้นะครับ เออ สบายครับ ติดดาว สำหรับภาคนี้นะครับมันจะแตกต่างจากภาคอื่นตรงที่เริ่มมาเราก็จะไม่มีไนตรัสเลยนะครับ คันแรกก็ไม่มีครับ เราต้องไปแข่งเอาภารกิจที่มันได้ไนตรัส ถ้าได้ที่หนึ่งนะครับจะได้ ผมไม่เคยจะได้ที่หนึ่งเลยเคยได้ครั้งเดียวครับ ได้รถฟอร์ดนะครับ คันนี้กำลังได้มาใหม่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเนินเนินเนินโอ้โห การชนนี่ก็อาจจะทำให้เกมแหลกได้นะ เอฟเฟกต์มันสวยมากครับตอนชน ชอบดูตอนชนครับไม่ชอบดูตอนตาย ชอบดูตอนตาย เออ ปัดนี่ นะครับเมื่อเช้า เราไปดูครับ ต้องไปดูครับ อ้าวหายไปไหนวะ กวาดกวาด ดูครับโดนที่ครับจำไม่ได้โอ้โห เต็มเต็มครับ ไม่ดูรถเลยเอออะไรเนี่ยคนขับก็เป็น เราไม่พูดนะครับ เสียงรถมันก็ดังสนั่น ขับมาค่อยเร็วครับ คิดกันคิดด้วยครับ เล็ก วิ่ง เฮ้ย จะมาทำโดนัทกันนะครับอ๋อ อ๋อเอ้ โคตรล็อกเลย ขึ้นข้างบนนะครับ เฮ้ยเนี่ย อ่า อ้าวขึ้นข้างบนหรือเปล่าวะ เอาไม่ใช่ละ ลงมาเลยครับ ล็อกเอ้ โค้งเออ นี่ช่วยช่วยเราจอดได้นะครับ เมื่อไหร่จะได้แลมโบกินี่วะ ว้าย แหมภารกิจที่ห้าครับ ตอนเริ่มภารกิจก็ง่ายๆครับ กด ลูกศรขึ้นลงสองอันพร้อมกันนะครับ เออเร่งเครื่องนะ นะครับรูปแลมโบกินี่ครับ เป็นรูปโหลดเลยนะ หืออยากได้ครับ อะไรอะแดงแดงมาเลย ตัวอะไรอะ อะไรอะแดงแป๊ดเลย จริงๆ skip ก็ได้นะครับเราไม่ skip นะครับ แต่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 อะไร เกมนี้จะแตกต่างจากภาคอื่นตรงที่เราเราไม่ได้เริ่มจากเส้นชัยนะครับ มันจะเป็นหนังมาให้เราดูครับ ไปครับ แปดคันครับแต่ชนทีละคันนะครับ ชนทีละคัน เดี๋ยวชนทีละคัน ขับโซนขับโซน อุ้ย ผมได้ที่หนึ่งที่หนึ่งคือไนตัสที่สอง ไนตัสไนโต เรียกเลยแบบ อ่า ครับชนตูครับชนชนมัน ชน อุ้ย อุ้ย โค้ง เต้เอาละ ที่แปดเต้ครับ ต้องสงสัยครับน่าจะกากครับกำลังเล่นครับ อ้าว โหตรงนี้ บ้าเอ้ย ทางลัดไม่ได้ครับ เล่นสองรอบ โอ้โหห่างไกลกันมากเลยครับ อือ แบบโคตรยาวเลยว่ะ
Dispatch, I have a ten forty-four street race in progress.
โดน จับครับ โดนห่าง
Copy that. Code three authorized.
แม่งกูแข่งกันที่แปดแล้วยังโดนไล่จับ เอ
Closing to attempt pit maneuver.
อ ได้ไม่ได้ นั่น มาแล้วเจอตำรวจ จะจับ
Driver now ten forty-two, he's hitting civic property.
คน ขับ ไม่ได้ ไม่มีทาง แต่ของเรา เราต้องให้มันจับ
Definite ten forty-four. Have we got these guys on file?
โดยดีครับเราจะไม่ขับ
Over.
เราขับเอง
ten four, duty will authorize.
ไม่ได้ ตีตีโต
He's off-road. Watch the surface.
ตีโต
Dispatch, can you update backup with uh, full description?
ตีโต ตุ้ย
He's
อู้เรียบร้อย นั่นไง จอดจอดที่อะไรก็ต้องมีครับ อือ
Dispatch, requesting authorization to continue pursuit at ten forty-four.
เออ
Copy that. M D C update issued to all local units.
เด้
Highway now joining pursuit.
ดีแบบดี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 
Roadblock established, over.
ว่า
ten four, you have go to continue.
ไม่สบาย เอาอะไรเนี่ย
All units, one.
โดนกู เอ้ยเอ้ยจะโดนจับแล้วจะโดนจับแล้ว ลากเต็มครับเอาเราโดนจับ
Be advised, we now have code three suspect in custody.
เหงาใน
Pursuit complete, over.
เออ นั่นครับรูปตำรวจมาเลย เฮ้ย โดนจับจนได้ครับ โหลดนานจุงเบย นี่ เพลงเขาล็อกมาก เย็ดเด้ แล้วภาคนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีรถเยอะๆมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับเราก็จะวาร์ปได้นะครับ การนำเสนอคันนี้มากครับ นี่ครับ ไปวาร์ป นี่ โอเพลงมัน อ่าก็ออกแนวฟุงล่าวันหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ครับคันเล็กกว่าสองที่นั่งนะครับ ไปเบ๊เบ๊อ้ว นี้เราก็จะไป ตามล่าเอาคืนตำรวจนะครับ เออเรียบร้อยครับ คนไม่ตายครับ เป็นคนเหล็กแน่นอน รถคันนี้ก็หาได้ง่ายๆครับมันจะจอดอยู่ตามที่ต่างๆนะครับ อือหือ โอ้ยอือหือ โอ้โห โอ้ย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  ตายแล้วครับคันนี้ โชน งาประสานงา ปัดปัด นี่ดีปัดแตกนะครับก็จับความเร็ว ไม่ทันหรอก เอือ แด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 ปั๊บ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 นี่เป็นสีเป็นสี เปลี่ยนสีเป็นสีอะไรครับมองไม่ได้ครับก็สีเหลือง ดำเยอะมากตำรวจตำรวจ ชนครับนี่ มันตามผมมาครับตำรวจครับ
Copy that. Any description available on that suspect?
อุ้ย เสานั่นไงครับเจอเลยเต็มเต็มครับ เบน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 เอาเอาโค้งครับผมมาขึ้นข้างบนให้
Mobile to join the other code three, over.
เอออือหือ ดีหล่อดีหล่อ มาแล้ว
Going to try and pit him.
อีก นั่นไงครับเต็มเต็มว่าโอ้มันชนเรากระเด็นออกมาแล้วก็หนีได้เลยครับ โอ้ยโอ้ยคันใหม่ครับคันใหม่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 เอ้ยเดี๋ยว หนีกันครับเดี๋ยวกลับมาเอา รถเบอร์วนลงข้างล่างครับ
Dispatch, the suspect's now back on the road.
ขึ้นไปเบอร์
Watch your path? They've gone off-road. I think he's trying to lose us.
อือหือบิน เออ เอาโห ตายครับ คนขับไม่ตายเป็นคนเหล็ก นั่นไงครับบอกแล้วครับไม่ตาย ไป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 
I need backup. Code three, nothing to comply. Dispatch, code three suspect has evaded.
เออ เออ
We'll try and reacquire.
ตำรวจมา
Pursuit unit, reroute to contact.
เปลี่ยนคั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 นดิฟฟี่ดิฟฟี่
Contact me. I hit him.
กดกดตัว อี ดิ ไม่ขึ้นตัว อี ให้กดอีกครับไม่ขึ้นก็กดไม่ได้อะครับเกมนี้ อ้าวนั่นไงเอาละครับสองคดีเลยครับ
Backup joining pursuit.
Prep recovery unit. There's gonna be some damage.
ขึ้นมาครับ เฮ้ยผมว่ามันขึ้นมาไม่ใช่ลงไป
Situation update requested.
โอ้โห รถรถเบี้ยวแล้วครับ
Duty, bring it back to a parallel to our position.
ไม่ได้ครับ ต้องต้องเปลี่ยนทันทีครับ
Down their escape option.
ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับ มันอยู่ไม่ได้ครับ เปลี่ยนทันทีครับ อ่า เปลี่ยนรถเลย
Suspect has changed vehicles.
อ้าว โดนจับทันทีทันใดเลยครับไม่เป็นไรครับถือว่า
Dispatch, we got the guy and we're bringing him in. Pursuit closed, over.
เราได้รถมาแล้ว คันหนึ่งนะครับ นั่นไงครับ รูปรถตำรวจ แล้วก็มาเกิดใหม่นะครับ ตรงที่เดิมนะครับ ที่รถเราโดนนะครับ เสียงแม่งแรงมากครับ โอ้โห อ่าอ่าเจ๋งเจ๋งนั่นไง หาตำรวจต่อครับ มันต้องเอาคืนครับ ขอเปลี่ยนสีครับ ปัดชวิ่งวิ่งวิ่งโอ้สีเหลืองครับ เออเสียงซิ่งมากโอ้ยโดนตูด ไม่ไม่ทำอะไรครับ ไม่ทำอะไรเราไม่ทำอะไร จะ จะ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  เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีน้ำเงินโอ้ โอ้เรียบร้อยครับ ไป เข้าในเลยครับ ขึ้นรถบึ้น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 ปล่อย โอ้ เขาวิ่งนี่ อู้อู้อู้ ทะลุเข้าไปทะลุเข้าไปอะไรวะ ไปแน่ตัวอย่างสวย เดี๋ยว จอดวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยกระตุกก็เออเรียบร้อยประสานงาครับ โอ้รถเราขึ้นเลยครับ โอ้ตำรวจนั่น ไม่จับเราไม่เป็นไปไม่ได้ครับ ต้องเอาคืนตำรวจครับ อะไรแล้วครับตำรวจครับ จับมานี่ครับ เอาให้ตาย
thirty is joining the pursuit.
Dispatch, pursuit going.
ต่อครับทางตรงนี้ผมเกลียนมากเลยครับ
ten forty-two, our suspect is targeting civil property.
ทางตรง ทางตรง ตรง ตรงขับตรงมากครับ
Advise on current.
Code three continuing. He's got to get that highway cleared.
อ่าครับยังไม่พ้น พ้นครับเออประสานงา งาอะไรครับงาดำ ลอยเบย
Uh, code three pursuit is south. ten four, that unit's gonna need a tow.
อือหือมัน ชนเราแต่เราไม่เป็นไรครับ อือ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  อืออือ
Dispatch, I just lost contact with my...
อุ้ยเขียวไม่ใช่
Dispatch, I've lost contact with suspect.
ก็คือแบบ
Assistance required to relocate.
ใจเย็นได้ครับปัญหาเราไม่เจอ เราควายแข็งแล้ว
Be advised, any unit in the pursuit perimeter to search for wanted vehicle.
เดี๋ยว รถเรา แดะ แดะแดะแดะโอ้โอ้โหครับโอ้โหไม่จะวิ่งนะครับ
Call in all units. Secondary is now diverting traffic from pursuit area.
ก็จะ สลับให้ดูนะครับ
Uh, ten four, I copy that message.
ตำรวจนี่ก็ไม่ใช่จะช้าๆนะครับ มันก็เร็วอยู่พอสมควรนะครับ
Requesting update.
โอ้มันจี้ตูดเลยครับ
Continuing. Clear you. Dispatch for code three pursuit.
โอ้โหขอทำ
We need a roadblock put in ahead of us, over.
ดีๆครับ ทำผมไปโอ้
This is one Lima one eight. I'm entering pursuit.
ครับตำรวจมันชอบทำงี้แล้วก็เออ หามุมที่อ่อนๆครับตูมเข้าไปครับโอ้โหไม่ห่วงยาง อันโคน แม่งเลยอย่าง
All units be advised.
ห่วงรัก
I still got him. I'm gonna need secondary.
เออ เออ
Continuing pursuit.
โอ้เลยสิครับ
Backup needed. Send all available.
ไปเลยครับ ซิ่งครับ
Copy that. Additional units are en route, but caught up traffic.
ถ้าเจอ ร้านเราก็จะ ขับเร็วกว่านี้ครับ
Will advise when I have an E T A.
ปืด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  อย่าชนเออ
eleven fifty-one, eleven fifty-one, our guy just hit a civilian.
ครับ อือ ฮื อ มัน พาเราเข้าโอ้โห
Code three, description update.
สวยครับอย่าอย่ามา
Vehicle decal. It's a silver Equinox.
ทำให้รถ ผมถลอก เอื้อผมถลอกเองครับ
Code three units, advise of update.
มีรถก็โคตร
Dispatch, roadblock position. Can you send suspect description of blocking units over?
ten four, duty will authorize.
เบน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 เบ
Be advised, units cleared for pit maneuver.
นมา เฮ้ยอะตู มึงเรียบร้อยครับ คุณชนอย่างนี้คุณไม่ชนให้ตายเลยครับ จับผมไม่ได้หรอกครับ
Backup required.
เข้า ร้าน
Send highway unit.
ซอมอ่าสี ดำโอ
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
้ ย สวยครับสวยสวยสวย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
I hit him.
Code three suspect is eastbound.
มาตามกูมาเลย เราก็ลง
Suspect just grabbed air.
เย่ได้ตังค์ มาอีกแล้วแบบนี้มาอีกแล้วครับ
Dispatch, show this guy expense.
อือหือเต็มเต็มครับ เอ้ยเอ้ยเข้าในเข้าในเอ้ยเอ้ยยังรอดครับ เราจะปิดฝาเป็น เฮ้ยเออหือ เออหือ ไปครับ วิ่งอย่างเร็วครับไป กลับมาที่เดิมครับ
Pursuit is westbound, westbound.
เข้าอุโมงค์เลยครับ ถ้าอยู่ในแบบในอุโมงค์นะครับ ภาพไอ้แผนที่เรามันก็จะเบลอไปหน่อยนะครับเพราะมันไม่ค่อยมีสัญญาณแถวนี้เท่าไหร่
Yeah, that was a hit.
นั่นไงครับมาแล้วครับ ตูที่เดิมครับเราก็โดนแท็กดาวไปด้วยครับ หนีให้หนีให้เร็วเลยครับ โดนจับแล้วครับ
He almost wrecked out.
นั่นไง
S U Vs available?
เราสี่คดีแล้วครับ
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
ยอมไม่ได้ครับ อือหือหือ เกียร์รถ รถตำรวจรถกระบะ ขับชนเราครับ จะดีทนกว่า ตูไม่ตายครับตูเก่ง
I have no hold from this.
อืออืออือ
Yeah, I have the suspect heading north.
อันไงชนเองไม่เกี่ยวกับเราแล้ว ไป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  เข้าไปเข้าไป
Trying to lose us.
ครับยานอวกาศด้วยครับ เฮ้ย อาบนี่ออกมาสู่โลกภายนอก
Suspect just grabbed a Suspect are getting desperate. Let's reroute.
เอาตามตอกออกตามช่อง
Units reroute contact code three.
โอ้โห
Dispatch, I just lost the suspect.
เยอะเกิน
I need escape road shutting down and a search of this area.
ให้เราใจเย็นใจเย็นไม่ได้ครับ
All backup units go code two.
ทำไม ทำไม
Assist lead in grid by grid.
ใจเย็น
Over.
ใจเย็นครับเออรูปอะไรครับรูปดาวนั่นคือยี่ห้ออะไรครับ
Code three, description update. Copy that.
ออก ออก
Description available on that suspect. Over.
ไปแล้ว
Report it as an impress.
บี้บี้แล้วครับ
Dispatch, pursuit is continuing.
เป็นพิเศษแก้ว ไปตอนนี้เรา เป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับที่เรา ล่อตำรวจเราจะได้เงินครับ
ten four,
เกมนี้ตำแหน่งคือเงินนะครับ
Backup required on code three. We're not gonna get this guy without backup.
ขึ้นนี้ไม่ได้โอ้อะไรอ่ะ
Copy that. All units are currently busy.
ยาว ทำเลยครับ
Supervisor is retasking. Will advise as soon as units are cleared.
หายแชะนี่โอ้
Our suspect evaded pursuit.
ใจเย็นได้ครับใจอื้ออุ้ยโอ้รถใหม่รถใหม่เฮ้ยจอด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 ตรงนี้จอดตรงนี้
Continuing at high.
จอดจอดเลยจอดเลยเฮ้ย นี่เราลงทันครับ เอส อาร์ พี คือ
Yeah, I copy that.
ยังก็เพาะ เราจะบินนะครับ บิน ท้องฟ้า เดี๋ยวโอ้โหลงลงกันเป็นขบวนเลยครับ
Dispatch ten forty-two, reckless driving.
อุ้ย อุ้ย เออ
Pursuit update, now back on the road.
เราใช้ ตัวจอดนะครับ
Code three is westbound.
นั่นไง
I'm attempting to pit the suspect.
ไม่แดกเลย
Code three.
เอื้อ ไอแดกนะครับ ครับเร็ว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 ครับเร็วตำรวจมาแล้ว
Shoot heading eastbound, eastbound.
มาอยู่ข้างหน้าตำรวจหนีครับ นี
All units, description update.
่ แดงเลย
Be advised, I'm seeking a red
อุ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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  อย่าจับผมเลย ผมผิดไปแล้ว
Yeah, dispatch, he's heading back onto the road.
คดีเริ่ม ยาวแล้วครับ คดีเริ่มยาวแล้ว คดีเริ่มยาวแล้ว โอ้ย จับผมเลย ลบได้ครับ เป็นอะไรที่ตำรวจมาไม่สนใจ ออก ออกทางเรือครับ เออ เออ ข้างหน้าเรามีทางออกครับ ที่เราตายครับ
ten four, dispatch, I'm having trouble with my M D C.
ครับ
Uh, visual on
สกปรกพอดีครับ อือหือตู้บัว
Fugitive off.
นี่คือข้อพิสูจน์นะครับ มาห้ามชนตรงกลางลำรถของตำรวจเด็ดขาด
Suspect in collision.
โอ้ ย
Their vehicle is damaged.
ครับ ลงไป ขึ้นไปเลย
We are continuing code three.
Ten six, supervisor has been notified.
มาชนเราแล้วเราติดคดี
Copy that.
ไม่ได้
We'll assign assistance as soon as possible.
Suspect now off-road.
เดี๋ยวเปลี่ยนคันพอดีเลยครับ นี่คือการหนีตำรวจของผม
Change on suspect description.
อ้าว กดไม่ทันครับ
All units in code three, suspect obtained.
โดนจับเบ ย
Return to previous duties. Over.
ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี